รอบวันทันข่าววันนี้กับดิฉันค่ะจันทนิพานุบางช้างคุณผู้ชมคะล่าสุดมีการยกเลิก MOU 43-44 ล่มแล้วนะคะทางกฤษฎีกาชี้ค่ะว่าจะมีผลในรัฐบาลหน้า คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะว่ารัฐบาลเห็นชอบการยื่นคำถามประชามติโดยให้รัฐบาลตั้งคำถามประชาชนว่ามีความต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ซึ่งคำพูดนี้เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยออกมาเพื่อป้องกันความผิดพลาดซึ่งทางรัฐบาลค่ะได้พิจารณาออกมาเป็น2แนวทางแนวทางแรกเสนอโดยความเห็นของครม.ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้มีการแถลงนโยบายเอาไว้มีเจตนารมณ์ชัดเจนของรัฐสภาและจะมีประเด็นที่เป็นข้อกฎหมายตามมาคือกำหนดระยะเวลารัฐบาลจึงเห็นว่าช่องทางที่รัฐบาลเสนอจะเป็นหนึ่งช่องทางที่จะสามารถปลดล็อกเรื่องของระยะเวลาได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะคือเสนอโดยใช้มาตรา 9 วงเล็บ 4 รัฐบาลเสนอด้วยความเห็นชอบของรัฐสภานะคะที่นำเสนอต่อกกต.ซึ่งทั้งสองแนวทางนี้สุดท้ายค่ะทางกกต.จะเป็นผู้พิจารณาโดยที่มีความเห็นไปจากรัฐบาลว่าอยากให้การลงผลประชามติเป็นในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งทั่วไปเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณขณะเดียวกันค่ะคุณบวรศักดิ์อุวรโณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการนำเสนอแนวทางในการยกเลิก MOU 43 และ 44 ในการทำประชามติซึ่งการศึกษาของคณะทำงานและคณะกรรมาธิการเห็นว่า MOU 43 ยังคงมีผลในการบังคับใช้อยู่อาจจะใช้เป็นวิธีการปรับปรุงแต่ใน MOU 44 ในทางปฏิบัติไม่มีผลบังคับใช้จึงขอทำประชามติยกเลิก MOU 44 แต่เนื่องจากกฤษฎีกามีความเห็นว่ามีผลผูกพันไปจนถึงรัฐบาลหน้าและไม่ได้มีประเด็นที่มีเจตจำนงหรือมีคำยืนยันจากรัฐสภาการทำประชามติยกเลิก MOU 43 และ 44 จึงถือว่าไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะ มาต่อที่เรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมในปีหน้าก็จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วนะคะทางเพื่อไทยค่ะล่าสุดได้มีการเปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งหมด3คนนะคะมีคุณจุลพันธ์คุณยศชนันท์แล้วก็คุณสุริยะค่ะ พรรคเพื่อไทยค่ะได้มีการจัดงานยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้เปิดตัวรายชื่อบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ3คนค่ะประกอบไปด้วยคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พร้อมกับประกาศนโยบายชุดแรกค่ะชูการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องล้างหนี้ประชาชนและยกระดับคุณภาพชีวิตย้ำค่ะหากได้เป็นรัฐบาลพร้อมเดินหน้าทำในทันทีภายใน3เดือนแรกคุณจุลพันธ์ค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุว่านโยบายเร่งด่วนหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะเดินหน้าหวยเกษียณภายใน3เดือนแรกเปลี่ยนการเสี่ยงโชคให้เป็นเงินออมนโยบายล้างหนี้ทั้งระบบเพื่อฟื้นฐานรากเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนค่ะคุณสุริยะค่ะประกาศสานต่อนโยบายนะคะค่าโดยสาร 20 บาทตลอดสาย และรถเมล์แอร์ 10 บาท เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการเดินทางที่มีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรม ในขณะที่คุณยศชนันท์ค่ะกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยตั้งเป้าวางรากฐานประเทศสู่การเป็นประเทศรายได้สูง ผ่านการยกระดับภาคเกษตร อุตสาหกรรมและการบริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวกีฬาดนตรีและศิลปะ ควบคู่กับการล้างหนี้ทั้งระบบปราบคอร์รัปชันด้วยรัฐบาลดิจิทัลค่ะและปฏิรูปการศึกษาและสาธารณสุขเพื่อสร้างโอกาสที่เท่าเทียมให้คนไทยทุกๆคนค่ะ มาปิดกันที่ข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชม ในวันที่ 1 มกราคม 2569 ปีหน้านะคะ เริ่มเก็บภาษีมูลค่านำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปเลย คุณลลิดาเพิดวิวัฒนาค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไป รัฐบาลจะเริ่มบังคับใช้มาตรการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นะคะ และอากรขาเข้าสำหรับสินค้านำเข้าทุกชิ้นตั้งแต่มูลค่า 1 บาทขึ้นไป ซึ่งเป็นการยกเลิกการยกเว้นอากรขาเข้าที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้า และคุ้มครองผู้ประกอบการไทยค่ะ ทางรองโฆษกค่ะชี้แจงว่าปัจจุบันจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ในปีนี้จะยังคงจัดเก็บเฉพาะ VAT 7% เท่านั้น โดยยังไม่เก็บอากรขาเข้า และเมื่อเข้าสู่ปี 2569 จะจัดเก็บนะคะทั้ง VAT และอากรขาเข้าตามพิกัดศุลกากรของสินค้าสำหรับคำถามจากประชาชนค่ะ กรณีการเก็บจะเก็บอย่างไร และของจะช้าไหมเรื่องนี้ค่ะ ทางรองโฆษกได้ระบุว่าขั้นตอนการจัดเก็บภาษีได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว และไม่ทำให้การรับสินค้าล่าช้ากว่าปกติ ทั้งนี้ค่ะ กรณีการนำเข้าทางไปรษณีย์นะคะ ทางเจ้าที่เนี่ยได้มีการประเมินภาษีหน้ากล่อง และหากผู้รับอยู่หน้าบ้านสามารถชำระภาษีผ่าน QR Code ได้ในทันที แต่กรณีที่หากต้องรับที่ไปรษณีย์อาจใช้เวลาตรวจเพิ่ม 3-5 วัน เฉพาะกรณีสุ่มตรวจค่ะ ส่วนกรณีนำเข้าทางบริษัทขนส่งด่วนนะคะ กรณีนี้ทางบริษัทขนส่งจะสำแดงและชำระภาษีแทนล่วงหน้า ส่วนผู้รับค่ะชำระคืนเมื่อรับสินค้าและระยะเวลาขนส่งโดยรวมใกล้เคียงเดิมค่ะ เหตุผลสำคัญของมาตรการนี้กล่าวค่ะว่า มาตรการนี้จะช่วยลดการสำแดงราคาต่ำกว่าความเป็นจริง ป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษี และช่วยลดการนำเข้าสินค้าราคาถูกผิดปกติเข้ามากระทบในตลาดในประเทศค่ะ โดยคาดว่าจะสร้างรายได้เข้ารัฐไม่น้อยกว่าปีละ 3,000 ล้านบาท และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทย และนอกจากนี้ค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์หลายแห่งค่ะได้มีการเริ่มปรับระบบเพื่อเก็บ VAT ณที่จ่ายตั้งแต่ขั้นตอนสั่งซื้อ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และก็ลดความยุ่งยากในการชำระภาษีปลายทาง สุดท้ายนี้ค่ะทางรองโฆษกได้ย้ำว่าขอให้ประชาชนและผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า โดยเฉพาะผู้นำเข้าสินค้ามาจำหน่าย ซึ่งตั้งแต่ปี 2569 เป็นต้นไปจะมีต้นทุนด้านอากรขาเข้าเพิ่มขึ้นตามประเภทสินค้าพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้ามาตรการนี้อย่างรอบคอบโปร่งใสและคำนึงถึงผลประโยชน์ต่อประชาชนเป็นสำคัญค่ะก็ถือว่าเป็นการประกาศจากทางรัฐบาลค่ะเพื่อให้เราได้เตรียมพร้อมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการเก็บภาษีในรูปแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ